ถามอีหลีด้วยจ้านี่แซ่บบ่
แซ่บครับ
โอ้ขันบ่แซ่บแล้วนะน้องอิมมาตำให้กินอีกแค่จ้ะ อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม น้องอิมจ้า
มาพบกันอีกแล้วเสียงแจ้แจ้วฟ้าแฝดหน่อยนกอุ๋มอิ๋มคนผู้หายไงอีกแล้วเด้อจ้า คุณผู้ชมจ๋ามือนี้เฮาสองคนกับมาพร้อมกับทีมงานหนุ่มๆของเฮาเด้อจ้านั่นก็คือ
สวัสดีครับ เอเล่ครับ
สวัสดีครับฟุกครับ
และกะ
สวัสดีครับพุ่มครับ
ไม่เลวจ้าก็
เป็นทีมงานของเฮาด้วยจ้าคุณผู้ชม
เมนจ้าก็คือว่าไอเอมาบอกอิหยังกว่าอิม
เมื่ออ่านเขามาบอกว่าอยากกินตำอันนั้นไหมจ้าตำพาคีริ้วไหมจ้าน้องอิมก็คิดว่าเป็นพาคีริ้วเซ็ตโต๊ะด้วยจ้าที่แท้เป็น30 กีบนั่นเองจ้า
แม่นจ้าแม่นอันนี้ป่ะจ้า
แม่นครับ แม่นครับ
ถือต้องจ้าคุณผู้ชมมื้อนี้เฮาก็เลยมาพร้อมกับ30กีบที่สุกแล้วเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิพากันมาเฮ็ดเมนู
ตำ30 กีบให้อ้ายเขากินจ้า
แม่นจ้า เคยกินป่ะจ้า
เคยครับ
เอาไว้ไหนดิ ฝากไอ้ฟุก
ฝากไอ้พวก
ครับผม
โอเคจ้ะกระสัน
กระสันเข้ามาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า
แม่นจ้ะขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรก ใส่พริกด้วยจ้ะกินเผ็ดป่ะจ้ะ
กินอยู่ครับ
ใส่ตามอายุเลยด้วยจ้ะ อายุไอเขาล่อเลนจ้าใส่กำหนึ่งประมาณนี้ด้วยจ้ะมันจะแสบๆด้วยจ้ะอีกป่ะจ้ะ
แม่จ้ะ
ใส่อีกก็ได้ ใส่อีกจักหน่อยก็ได้ครับ
กระเทียมด้วยจ้ะ แล้วก็สีใส่ มีผงนัวไปเลยแม่จ้ะใส่ผงนัวนิดนึงด้วยจ้ะ น้ำตาลปิ๊บจ้ะ นี่จ้ะคุณผู้ชมโอ้หลายเกินนะจ้ะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หลายหัวโอกจ้ะ <laughs> ขั้นตอนต่อไปเขาก็สีมาตำตำตำด้วยจ้ะแม่นจ้ะแหลกเลยจ้ะแหลกเลยจ้ะ
ให้บัก
ระวังพริกเข้าตาเด้อ
จ้ะ
เอาครับ
ใส่ไปจ้ะอิม โอเคจ้ะแหลกแล้วจ้ะขั้นตอนต่อไปเขาก็สีมาใส่
บักกอกบักหน้าบักเขียด้วยจ้า
บักเขียเขียด้วยจ้ะคุณผู้ชม ใส่บักนาวกับบักกอกก่อนด้วยจ้ะ นาวจ้า บักกอกด้วยจ้ะคุณผู้ชมใส่เผื่อความหอมจ้ะ อันนี้ยังก็บาด บักเขียด้วยจ้ะ ก็คือว่าไอเขาหัวตะเคยถ่ายคลิปครั้งแรกกับน้องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะก็เลยเขินไอจักหน่อยจ้ะไอผู้สาวจ้ะ
ก็น่าจะแม่นล่ะครับ
พ่อกะสิมาตำตำให้บักเขียมัน มุนก่อนนะจ๊ะ มันแหลกแหลกนะจ๊ะ โอ้ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาใส่ปลาแดกกับน้ำปลาเด้อจ้ะ โอเคจ้ะใส่เลยจ้ะ หอมปลาแดกอีหลีจ้ะ น้ำปลาจ้ะ โอ้เป็นแต่แซ่บปะจ้ะ
แซ่บปะ แซ่บ
ซืนมากอกแท้ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิยั่วให้เครื่องปรุงเข้ากันเด้อจ้ะปาดเบิ่งจากหน้าตาก็เป็นตาแซ่บแล้วเด้อจ้ะขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอา30กีบที่เฮาลวกแล้วมาใส่เลยเด้อจ้ะนี่จ้ะ โอ้
ล้างมือไปนี่จ้ะ
ล้างแล้วจ้า ยั่วๆให้เข้ากันเลยเด้อจ้ะ โคเล่โคเล่โคเล่
คือจั่งอุ๋มอิ๋มถ่ายคลิปสองคนนี่ล่ะลูก
เงียบเงียบเลยจ้ะ สงสัยอายผู้สาวในกล่องเลยจ้ะ และตอนนี้ก็เสร็จแต่ว่ายังผสมดุลเนี่ยจ้ะเฮาก็สิให้อายเขาชิมก่อนว่าถูกใจรสชาติบ่เด้อจ้ะ ต้องถูกใจอยู่แล้ว ชิมเลยจ้ะ
ตักคำใหญ่
ทำยังไงได้จ้ะโอ้เฮียใส่มือมัน <laughs> พวกยังดอกจ้ะเชฟล้างมือแล้ว
อื้อหือ
ใส่อหย่างเพิ่มอีกบ่จ้ะ
แซ่บครับคือตอนนี้แซ่บแล้วครับ
โอเคเด้อจ้ะเฮาก็สิจัดจานให้อ้ายเขากินเลยเด้อจ้า
อืม
และตอนนี้ตำ30กีบของเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้า
แซ่บครับ
เป็นตาแซ่บกินเลยจ้ะ ถือว่าน้องอุ๋มอิ๋มมาตำให้อ้ายเขากินเด้อจ้าแม่นเลยจ้าเฮาก็บ่ได้กินเด้อจ้าแต่ว่าซิมน้ำนิดนึงเด้อจ้าเพราะว่ายังบ่แหลกเด้อจ้า
น้องอุ๋มอิ๋มก็บ่กินนะครับ
ยำบ่แหลกจ้ะ แขวบ่ดี ตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มบ่ยำหมูเพราะว่าหมูมันหยาบเด้อจ้ะมันยำบ่แหลกนะจ้ะแต่น้อยๆบัดพ่อ
ก็เลยติดนิสัย
ก็เลยติดนิสัยบ่ยำเลยจ้ะ บ่ยำอื่นอย่างเดียว แซ่บบ่จ้ะ
แซ่บครับ เผ็ดครับ
โอ้
โอ้
หัวน้ำจิ้ม
กินอ่างนะจ๊ะกินอ่างกล้องนะจ๊ะ
ใส่ช้อนมันบ่ค่อยแซ่บต้องใช้มือนี่ อื้อหือ อืม
เป็นไงครับ
ผู้บ่าวอยากอายติลูก
อยากอายกล้องเด้อจ้ะ
อยากอายกล้อง อืมต้องให้น้องอิ๋มสอนเวลากินอร่อยกินยังไงน้องอิ๋ม ไหนสอน
เวลากินแซ่บเด้อจ้ะก็ต้องเอาเข้าปากเด้อจ้านี่
พี่ๆสิ
อืม
แล้วก็รับรสชาติให้มันดีๆด้วยจ้า
แล้วก็เฮ็ดจังไดจ้ะ
แล้วก็กินผักน้ำจ้ากินผักน้ำ
ต้องกิน
แซ่บไปนี่แซ่บไปนี่ แซ่บไปนี่
แล้วก็ซดน้ำปลาแดกน้ำ แม่นจ้ะกินตำบักหุ่งเที่ยใดอิ่มซดน้ำบกเลยจ้ะ บ่ได้ซดถูก
น้ำมันเผ็ด เข้มข้น เข้มข้นเกินเลย มือล้างยังเพื่อน
อย่างแรก
อืมพี่ฟุกอ่ะพี่ฟุกหลังไมค์อ่ะกินคำใหญ่คำโตนะพออยู่หน้าไมค์นะไม่กินเลย
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดจนเหี้ยแตกแล้วครับ
ยิ้มดูดให้เอนะยิ้ม <laughs> ขี้ไล่ก็น้องยิ้มเว้ยน้องยิ้มกินเผ็ดได้
ก็คนมันเก่งอยู่แล้วครับ
อ่ะ
กินแบบบ่จ๋าบ่เว้าเลยจ้ะ
แซ่บป่ะจ้ะ
อื้อหือ
ปาด
อธิบายมาเลยจ้ะ
เอมันกินเป็นตาแซ่บอืม
เป็นไงวะผม
อ
เผ็ดกะปินืกะปิน
ม
ก็กินผักหลายๆจ้ะ
โอเคเด้อจ้ะคุณผู้ชมและตอนนี้เฮาก็สิเวลาไปก่อนเด้อจ้ะ
เพราะว่าอายเขากินได้บ่เต็มที่ไหมจ้าสงสัยอายกล้องเด้อจ้า
เมียเลยอ่ะจ้าถามอีหลีเด้อจ้านี่แซ่บบ่
แซ่บครับ
เออคันบ่แซ่บแล้วนะน้องอิมบ่ตำให้กินอีกแค่จ้ะ
บ่ได้กินตลอดชาติ
<laughs> โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแหน่เด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มและทีมงานเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อจ้า
มื้อนี้เฮาทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบา ย
น้ำตาไหลเหรอ สงสัยลึกซึ้ง ลึกซึ้งในความอร่อย
แซ่บจนมาให้ด้วยจ้า
อุ้มอิ่มบ่ได้แกล้งอายมันบ่นี่
บ่ได้แกล้งจ้าปกติน้องอิมกิน
ไม่ได้แกล้งจ้าฟงนัวนี้เดียวจ้าเบื้องหลังกันนี้เดียวจ้า
อ๋อมีเบื้องหลังอีกติลูก
อยากเล่น